สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หก บทที่หก รูปสามเหลี่ยม วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ไปพบกันเลยค่ะ สิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ประจำวันนี้ก็คือ นักเรียนสามารถแสดงวิธีแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมได้ ไปดูตัวอย่างเลยค่ะ มาทบทวนความรู้เกี่ยวกับการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ เนื่องจากว่ารูปสามเหลี่ยมจะมีพื้นที่เป็นครึ่งหนึ่งของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่มีความยาวฐานและก็ความสูงเท่ากัน ดังภาพที่แสดงให้เห็นนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมด้านขนานหรือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ดังนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็จะเท่ากับครึ่งหนึ่งของความสูงคูณด้วยความยาวฐาน ในเมื่อพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนานก็คือความสูงคูณความยาวฐาน ดังนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของความสูงคูณความยาวฐาน หรือว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวฐาน หรือพูดสั้นๆก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานค่ะ มาทบทวนการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม จากภาพภาพนี้จำได้ไหมคะ การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยความสูงคูณด้วยความยาวฐาน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหัวใจค่ะ หัวใจของการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนั้นก็คือมุมฉากและก็ด้านประกอบมุมฉากนะคะ เนื่องจากว่าฐานและความสูงจะอยู่ที่ด้านประกอบมุมฉากของรูปสามเหลี่ยมค่ะ ในที่นี้ถ้ากำหนดให้ ที เอ็ม เป็นฐาน สิบ เซนติเมตร ดังนั้น ตัว S ก็คือมุมยอด มุมยอดลากมาตั้งฉากกับฐานหรือว่าแนวของฐาน ข้อนี้เราจะต่อแนวของฐานออกไปเพื่อให้ลากจากมุมยอดมาตั้งฉากกับฐานได้ ดังนั้นเส้นที่แสดงความสูงก็คือ สี่ เซนติเมตร ในเส้น เอช เอช นะคะ ได้ความสูงและก็ความยาวฐานนะคะ อยู่ที่ สิบ และก็ สี่ ก็ไปหาพื้นที่ได้เลย สูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยความสูงคูณด้วยความยาวของฐาน แทนค่าลงไปในสูตรเลยนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยความสูง สี่ เซนติเมตร และก็ความยาวฐานอยู่ที่ สิบ เซนติเมตร จะคูณกันก่อนแล้วค่อยหารสองก็ได้ หรือนำสองไปตัดทอน ก็ได้นะตัวอย่างก็คือ สอง ไปตัด สี่ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง คูณด้วย สิบ จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ตารางเซนติเมตรค่ะ นี่คือการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมที่เราได้เรียนมาแล้ว มาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปัญหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกันค่ะ พ่อทำกระบะทรายสำหรับเด็กไว้ที่มุมบ้าน มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีขนาดดังรูป กระบะทรายนี้จะมีพื้นที่เท่าใด ตัวอย่างดูไปเลยค่ะ มีภาพประกอบด้วย ด้านประกอบมุมฉากยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ และ หนึ่งร้อยหกสิบ มีด้านตรงข้ามมุมฉากอยู่ที่ สองร้อย เซนติเมตรนะคะ นี่คือภาพประกอบโจทย์ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร โจทย์ถามก็คือกระบะทรายนี้มีพื้นที่เท่าใด พื้นที่ก็คือบริเวณทั้งหมดทั้งหมดที่อยู่ด้านในนะคะ แต่ถ้าเป็นความยาวรอบรูปก็คือเส้นรอบทั้งหมด พื้นที่จะเป็นบริเวณทั้งหมดที่อยู่ด้านใน สิ่งที่โจทย์บอกมีอะไรบ้าง ก็ตามภาพเลย นั่นก็คือกระบะทรายเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากยาว สองร้อย เซนติเมตร หนึ่งร้อยหกสิบ และก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วเราจะหาคำตอบได้อย่างไร ก็นึกถึงสูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราก็หาพื้นที่ของกระบะทรายโดยใช้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เราต้องรู้อะไรบ้างในการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ก็ต้องรู้ความยาวฐานและก็ความสูง เอ๊ะ มีค่าเท่าไหร่ในภาพนี้ ไปดูกันเลยค่ะ หัวใจอยู่ที่มุมฉาก ดังนั้นเราก็ได้เส้นประกอบมุมฉากมานะคะ ด้านประกอบมุมฉาก หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อยหกสิบ จะกำหนดด้านใดด้านหนึ่งเป็นฐานหรือความสูงก็ได้ นำไปแทนค่าในสูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมได้เลย นั่นก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณด้วย หนึ่งร้อยหกสิบ นำสองไปแบ่งครึ่งสักตัวหนึ่งนะคะ ตัวสองไปแบ่งครึ่งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เรียกว่าสองไปตัด สอง หนึ่ง สอง สองคูณอะไรได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คูณกับ หกสิบ จากนั้นเอา หกสิบ ไปคูณกับ หนึ่งร้อยหกสิบ หกสิบ คูณ หนึ่งร้อยหกสิบ มีค่าเท่าไหร่ คำตอบอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย ตารางเซนติเมตร อย่าลืมนะคะ หน่วยการหาพื้นที่จะเป็นตาราง ตารางอะไรแล้วแต่หน่วยที่โจทย์กำหนดค่ะ ดังนั้นกระบะทรายมีพื้นที่ เก้าพันหกร้อย ตารางเซนติเมตรค่ะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อ้นตัดแผ่นสังกะสีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง หกสิบห้า เซนติเมตร ยาว แปดสิบ เซนติเมตร เป็นแผ่นป้ายรูปสามเหลี่ยมดังรูป ดูรูปประกอบด้านขวามือนะคะ แล้วก็พ่นสีบนแผ่นป้ายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง อ้นต้องพ่นสีเป็นพื้นที่เท่าใด พ่นทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลัง จะใช้พื้นที่เท่าใด จากสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัดออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยม ดังรูปเลยนะคะมาดูสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้ความกว้างอยู่ที่ หกสิบห้า เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ แปดสิบ เซนติเมตร และความยาวของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือด้านหนึ่งด้านของรูปสามเหลี่ยมค่ะ แล้ว หกสิบห้า เซนติเมตร คืออะไรของรูปสามเหลี่ยม เราจะหาความสูงของสามเหลี่ยมนี้ก็คือลากจากมุมยอดและมาตั้งฉากกับฐานนะคะ สังเกตเส้นนี้ เส้นสีขาวที่คุณครูแสดงอยู่ มีความยาวเท่าไหร่ ความยาวเท่ากับ หกสิบห้า ไหมคะ ความยาวเท่ากับ หกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ เนื่องจากว่ามีความยาวเท่ากับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มาแสดงวิธีหาคำตอบในการหาพื้นที่กันเลยค่ะ รูปสามเหลี่ยมสูง หกสิบห้า เซนติเมตร และความยาวฐานจะอยู่ที่ แปดสิบ เซนติเมตร ดังนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมคำนวณได้จากสูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยความสูง คูณด้วยความยาวของฐานแทนค่าลงไปในสูตรเลยค่ะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วย หกสิบห้า คูณด้วย แปดสิบ นำสองไปแบ่งสักจำนวนหนึ่งนะคะ สองไปตัด แปดสิบ มีค่าเท่ากับ สี่สิบ นะคะ จากนั้นเอา สี่สิบ ไปคูณกับ หกสิบห้า ได้เท่าไหร่ ได้ สองพันหกร้อย ตารางเซนติเมตร นี่คือ หนึ่ง ด้านเท่านั้น แต่โจทย์ถาม สอง ด้านนะคะ ทั้งด้านหน้า ทั้งด้านหลังเลย ดังนั้นพ่นสี สอง ด้านก็นำ สองพันหกร้อย บวกกับ สองพันหกร้อย หรือ สอง คูณด้วย สองพันหกร้อย สองพันหกร้อย คูณ สอง ก็ได้ การคูณสลับที่ได้นะคะ มีค่าเท่ากับ ห้าพันสองร้อย ตารางเซนติเมตร ตรวจสอบคำตอบดีๆ ตรงกับที่โจทย์ถามแล้วหรือยังนะคะ ถ้าตรงแล้วตอบได้เลยค่ะ คำตอบคือ ห้าพันสองร้อย ตารางเซนติเมตรค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ติ๊กนำกระดาษสีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละ สิบห้า เซนติเมตร มาแบ่งเป็น สอง ส่วนตามแนวเส้นทะแยงมุม กระดาษสีแต่ละส่วนมีพื้นที่เท่าใด นี่คือโจทย์กำหนดมาอย่างนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือกระดาษสีแต่ละส่วนมีพื้นที่เท่าใด นึกภาพออกไหมคะ ถ้านึกไม่ออกเราก็วาดภาพขึ้นมาหนึ่งภาพ นี่คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ความยาวด้านด้านละ สิบห้า เซนติเมตร ทั้งสี่ด้านนะคะ จัตุรัสด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เราจะแบ่งเป็นสองส่วนตามแนวเส้นทะแยงมุม จะแบ่งแนวนี้ก็ได้หรือแนวนี้ก็ได้นะคะ สองแนวจะแบ่งแบบไหนก็ได้ เห็นไหมคะ เกิดอะไรขึ้นมุมฉากอยู่ตรงไหน มุมฉากอยู่ ถ้าเป็นภาพขวามือก็อยู่ด้านบนนะคะ ซ้ายมืออยู่ด้านล่าง หาด้านประกอบมุมฉาก เพื่อนำมาคำนวณหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ สองด้านนี้นะคะ สิบห้า สิบห้า ดังนั้น พื้นที่ของรูป สามเหลี่ยมแต่ละรูปนะคะเรารู้เลยว่าเป็นครึ่งหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมดังนั้นข้อนี้ง่ายๆหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมแล้วไปหารสองได้เลยค่ะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะแบ่งเป็นสองส่วนตามแนวเส้นทแยงมุมจะได้สามเหลี่ยมมุมฉากสองรูปที่มีขนาดเท่ากันด้วยมีพื้นที่เท่ากันด้วยนะคะดังนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือสิบห้าคูณกับสิบห้าซึ่งมีค่าเท่ากับสองร้อยยี่สิบห้าตารางเซนติเมตรแล้วมาแบ่งครึ่งค่ะ พื้นที่ของสามเหลี่ยมแต่ละรูปก็จะเท่ากับสองร้อยยี่สิบห้าหารด้วยสองซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสิบสองจุดห้าตารางเซนติเมตรค่ะ หรือใครจะคำนวณโดยใช้สูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงก็ได้เศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยสิบห้าคูณด้วยสิบห้าคำตอบก็จะออกมาเท่ากันเลยนะคะ มาตรวจสอบความเข้าใจในการเรียนประจำวันนี้กันค่ะหรือว่าเรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่มากน้อยแค่ไหน คุณครูตั้งโจทย์มาอย่างนี้นะคะลุงโต้งแบ่งที่ดินรูปสามเหลี่ยมเป็นสามส่วนมีลักษณะและขนาดดังรูปเลยนะคะเพื่อปลูกอะไรบ้างปลูกผักชีปลูกต้นหอมและผักคะน้าลุงโต้งปลูกต้นหอมเป็นพื้นที่เท่าใด สังเกตภาพดีๆนะคะ สีขาวคือคะน้าสีฟ้าคือต้นหอมและก็สีเหลืองก็คือผักชีโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามต้นหอมนะคะ เราจะคำนวณได้อย่างไรเราต้องมาวิเคราะห์โจทย์กันนะคะ หยุดวิดีโอนี้ไว้คำนวณหาคำตอบให้เจอแล้วมาเฉลยกันนะคะ หรือใครยังงงๆมาฟังคุณครูอธิบายวิธีการคิดกันก่อน วิธีคิดของเราสังเกตตัวนี้นะคะที่กำลังแลบอยู่เป็นรูปสามเหลี่ยมที่เรารู้ความยาวฐานรู้ความสูง ดังนั้นสามารถคำนวณหาส่วนที่กำลังแลบอยู่นี้ได้ก็คือส่วนของต้นหอมและผักชีพื้นที่สำหรับปลูกต้นหอมและปลูกผักชี จากนั้นอยากจะรู้ต้นหอมเราก็เอาผักชีออกใช่ไหมคะ เราก็เอาผักชีออกผักชีกำลังแลบอยู่ส่วนที่ปลูกผักชีก็มีทั้งความยาวฐานและความสูงเห็นไหมคะ ก็จะได้คำตอบแล้วนะคะข้อนี้ดังนั้นวิธีการคิดก็คือนำพื้นที่ที่ปลูกต้นหอมและผักชีลบกับพื้นที่ที่ปลูกผักชีก็จะเหลือพื้นที่ที่เป็น ใช้ปลูกต้นหอมค่ะไปคำนวณกันเลยค่ะ มาเฉลยกันค่ะมาดูว่านักเรียนจะ ได้คำตอบที่ถูกต้องหรือไม่นะคะ อ้าวหัวใจอยู่ตรงนี้นะคะหัวใจสองที่เห็นไหมคะหัวใจก็คือเส้นตั้งฉากนะคะคุณครูจะคำนวณหาพื้นที่ปลูกต้นหอมและผักชีก่อนนะคะต้นหอมและผักชี แล้วก็ไปหาพื้นที่ปลูกผักชี แล้วก็ไปสุดสุดท้ายอยู่ที่พื้นที่ปลูกต้นหอมนะคะอาเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยสิบคูณด้วยเก้านะคะ ความยาวฐานกับความสูงอยู่ที่ด้านประกอบมุมฉาก มีค่าเท่าไหร่ สี่สิบห้า ตารางเมตร นี่คือพื้นที่ปลูกต้นหอมและก็ผักชีนะคะ ต่อไปไปดูพื้นที่ปลูกผักชีอย่างเดียว เศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยความสูงสี่และก็ฐานสิบนะคะเท่ากับ ยี่สิบ ตารางเมตรนะคะ ต่อไปเราก็นำพื้นที่ปลูกต้นหอมและผักชีลบออกจากผักชีก็จะเหลือพื้นที่ปลูกต้นหอมนะคะ สี่สิบห้า ลบด้วย ยี่สิบ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า ตารางเมตร เป็นไงบ้างคะ คำตอบของนักเรียนถูกหรือผิดคะ?